สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนางลิผีบ้าอีกนะจ๊ะมื้อนี้นางลิก็สิมากินกุ้งถังนะจ๊ะ กุ้งถังที่นางลิเฮ็ดเอง มันก็สิมีแต่กุ้งนะจ๊ะ สาเหตุที่มันสิมีแต่กุ้งเพราะว่า ใส่แบบนี้นะจ๊ะหรือว่าแบบนี้ดีกว่า เออ เห็นบ่ แบบนี้ดีกว่า สาเหตุที่มันมีแต่กุ้งเพราะว่า นางลิบ่ใส่อย่างอื่นนะจ๊ะนางลิสิกินแต่กุ้งจ้ะนางลิก็เลยเฮ็ด เป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ กุ้งถังของนางลิที่นางลิเฮ็ดนะจ๊ะ หน้าตาเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ละ เฮ็ดกินคนเดียวค่ะ กุ้งถังกระทะน้อยของนางลิค่ะ เฮาก็มากินกันเลยจ้ะ กินกุ้งกันเลย กุ้งถังนะจ๊ะ พบกับนางลิผีบ้าคือเก่าจ้ะ กินกุ้งถังจ้ะ กินน้ำมือนะจ้ะนางลิบ่มีถุงมือ กุ้งถังมันต้องกินน้ำมืออยู่เหรอ นี่จ้ะ โอ้ฮ้อน นางลิเฮ็ดเองจ้ะ นางลิอยากกินนางลิก็เลยเฮ็ดเอง นี่จ้ะ กุ้งถังจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ครับ อืม เห็นกุ้งนางลิป่ะจ๊ะ อยู่ห้องนะจ๊ะบ่ได้ไปไสคือเก่าโควิดจ้ะ ช่วงโควิดเราต้องอยู่ห้อง ไปแหน่เป็นบางเทื่อเนาะจ้ะ กุ้งถังมันก็ต้องกินน้ำมือนะจ๊ะ อืม ที่รัก
Ja.
ใช่ นางลิเอาให้พญายกินนำ แซ่บบ่
Ja, das geil.
แซ่บไหม
Ja. Ja. Hm.
นี่จ้ะกุ้งถัง ไปเบิ่งในคลิป YouTube เห็นเขาเจ้าเฮ็ดกินอู้คือตาแซ่บใช่ปะ นางลิก็เลยเฮ็ดคือเขา แต่ว่าสูตรนางลิอะ รสชาติของนางลิเองนะจ้ะสูตรไผสูตรนั่นเนาะคนทำหมักบ่คือกันก็เฮ็ดตามใจ ของไผของมันนะจ้ะ นางลิมากินน้ำตาลนางลิก็เฮ็ดออกหวานๆแน่จ้ะ อ่ะ
ขอบคุณ
แต่มันกินยากนะจ้ะ กุ้งอ่ะ แต่ว่าเขาเห็นแล้วเขาก็กินกันทั้งเปลือกเลยบ่ที่นางลิเห็นนะ ทั้งเปลือกมันก็กินได้จ้ะ พ่อใหญ่ให้มักให้ให้นี่นางลิเฮ็ดคลิปพี่บ่าจ้ะมันก็สิได้ตลกตลก เฮ็ดให้ลูกเบิ่งนะจ้ะคลิปพี่บ่า เวลาน้องภาษากินหอนแม่ก็จะได้เปิดเบิ่ง มันก็หายเครียดได้จ้ะ อ่ะที่รัก
Ja.
One more time
Okay.
พ่อใหญ่กินน้ำพ่อใหญ่ไม่เคยกินดอกพอแล้ว นางลิสิกินเท่านึง นี่จ้ะ เห็นกุ้งนางลิป่ะจ๊ะมันก็สิเปื่อนแน่นะจ้ะ อืม บ่ต้องใส่ถุงมือมันหรอกจ้ะกินเสร็จแล้วก็ไปล้างมือ น้ำสไลด์แล้วก็แล้ว ขี้ไข่มือต่อของดอก บ่เคยกินดอกจ้ะแต่ว่ามันแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ อืม อืมเช็ดชู ที่รักเช็ดชู
เอ๊ะ
เช็ดชูเฮียเลยเร็ว อยู่กินเร็ว
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เฮียเฮีย เฮีย แฮม
อ๋อทิชชู่ใช่
Give me one
อืมใช่
เผ็ดไหม บัดแซ่บเนาะ
อ่าเซฟเซฟชอบ
แซ่บเยลี่
อืมครับ
เซ็ตให้ไอหน่อยเออเซ็ตให้ไอหน่อย thank you
You're welcome.
กินหนักอ่ะ มันคือกินหนัก มือก็จับยังก็บ่ได้ที่เราจะจับนั่นนี่ กินน้ำกินยังก็บ่ได้จ้ะ นางลิเห็นน้องนางลิไปกินเนาะน้องนางลิใส่ถุงมือจ้ะ กุ้งถังแสบๆน้ำกันจ้ะมาเด้อ บ่รู้ว่าเสร็จยังเฮ็ดคลิปจ้ะ ขี้ขานไปนอกบ้านด้วย ขี้ขานเฮ็ดน้ำแต่แต่อารมณ์ กระเด็นเป็นผู้ข่อยอาบน้ำเลย กุ้งถังอีหยังกินหนักกินเย็นค่ะ กินหยาบกว่ายำขนมจีนเนาะจ้ะ ถ้าไผกินกุ้งถังแล้วบ่เปื้อนมือก็บอกได้เด้อจ้ะ ใส่ถุงมือน่ะ เขากินใส่ถุงมือเขาบ่เปื้อนเนาะกินน้ำสอน ว่าเขากินกันจังซี่แหละ กุ้งถังกระทะหน่อยของนางลิจ้ะแซ่บมันจะบางน้ำมัน นี่จ้ะน้ำมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นางลิก็เฮ็ดเอง นางลิก็สิบ่ค่อยมีหยังจ้ะก็สิเฮ็ดคลิปเวลานางลิอยากเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่กินนางลิก็สิเฮ็ดลงแหน่บ่ลงแหน่จ้ะแล้วแต่อารมณ์ของนางลิต้องยกโต๊ะยกกล่องยกหยังมาตั้งอีกต้องตัดอีกเดือนหน้าพ่อใหญ่บอกว่าสิพานางลิไป holiday เนาะที่รักเนาะ
Äh?
next month เนาะเดือนหน้าพ่อใหญ่สิพานางลิไป holiday ไปเที่ยวทะเลไกลๆฝั่งไทยสินั่งรถไปประมาณสามชั่วโมงถ้าไปได้นางลิก็สิได้ไปหาลูกได้จ้ะนางลิก็ดีใจเดือนหน้า holiday สนามบินบ่เปิดแต่พ่อใหญ่ว่าสิพาเขาทางอีกทางหนึ่งทางน้อยนางลิก็ตกใจแฮงมื้อนี้พาสปอร์ตนางลิหมดมาสี่มื้อแล้ววีซ่านางลิหมดมื้ออื่นนางลิก็ต้องไปต่อนางลิลองเบิ่งจั่งซั้นนางลิก็มาปากมาคุยมาเล่นนำนะจ้ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นางลิเมื่อนางลิเฮ็ดคลิปนะจ๊ะสิได้เห็นคลิปนางลินะจ๊ะนางลิก็อยากเฮ็ดวิดีโอให้ให้เป็นตามทำตามเป้าหมายของ YouTube นะจ๊ะนางลิคนเฮาเฮ็ดหยังก็ต้องมีเป้าหมายของตัวเองเนาะหรือว่าสิเป็นอิหยังก็ตามนะจ๊ะนางลิบ่ฮู้ว่านางลิสิเฮ็ดหยังเพราะว่านางลิทำงานหนักบ่ได้นะจ๊ะนางลิพ่อใหญ่ก็เลยให้นางลิเปิด YouTube เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่ห้องเล่นๆไปต้องใช้ระยะประมาณปีหนึ่งแล้วพ่อใหญ่ว่านางลิก็เปิดเพราะว่านางลิทำงานหนักบ่ได้จ้ะนางลิบ่มีมดลูกนะจ๊ะก็คลิปนี้นางลิก็ขอฝากเลยนะจ้ะเป็นกำลังใจให้นางลิกดกดกระดิ่งแจ้งเตือนมื้อนางลิเฮ็ดคลิปด้วยจ้าขอบคุณค่ะส่ำนี้เด้อจ้ามือนางลิเปื้อนหมดได้จ้า